อ ไชยันต์ชี้พวกป่วนขบวนเสด็จการกระทำชัดเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบัน เผยแพร่ 15 กุมภาพันธ์ 2024 17:03 น.อ ไชยันต์ชี้พวกป่วนขบวนเสด็จการกระทำชัดเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบัน วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 67 ศ.ดร.ไชยันต์ชัยพรอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นที่รู้จักกันในฐานะอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาโพสต์ข้อความว่า คิดอีกมุมหนึ่ง คนที่เป็นสมาชิกในพระบรมวงศานุวงศ์แม้จะมีจำนวนน้อยแต่จะไปไหนมาไหนก็ลำบากลำบากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตส่งผลกระทบต่อการทำมาหากินของคนอื่นๆจำนวนมากยิ่งมีกรณีที่คนบางคนขับรถมากดแตรทวงถามสิทธิเสรีภาพในการใช้ถนนของคนส่วนใหญ่ในขณะที่มีขบวนเสด็จของสมาชิกในพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งเป็นส่วนน้อยน้อยมากที่สุดของประเทศ เมื่อนับจำนวนครั้งของขบวนเสด็จในปีปีหนึ่งพบว่าสมาชิกในพระบรมวงศานุวงศ์ที่เป็นคนส่วนน้อยนิดมีสิทธิเสรีภาพน้อยมากน้อยที่สุดในการเดินทางไปไหนมาไหนในสถานที่ต่างๆที่คนธรรมดาซึ่งเป็นคนจำนวนมากมีสิทธิเสรีภาพจะไปได้โดยไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องพิเศษน่าตื่นเต้นอะไรยิ่งถ้ารู้ว่าส่วนน้อยใหญ่หรือทั้งหมดของจำนวนขบวนเสด็จเป็นการเดินทางไปทำงานจึงพบว่าคนจำนวนน้อยนิดที่เป็นผู้ที่อยู่ในสถานะแห่งอภิสิทธิ์สูงสุดที่ว่านี้กลับมีสิทธิเสรีภาพในการไปไหนมาไหนน้อยมากถึงน้อยที่สุดคงยากที่จะเห็นคนจำนวนน้อยนิดนี้สามารถใช้เสรีภาพส่วนตัวในการเดินเที่ยวเล่นตามที่ต่างๆที่ตนอยากไป ถ้าคนที่กดแตรต้องการทำให้คนในสมาชิกพระบรมวงศานุวงศ์รู้สึกลำบากใจกับการทำหน้าที่การงานตามสถานะเพราะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนส่วนใหญ่จนทำให้ท้อใจในสถานะกำเนิดที่ไม่มีใครเลือกได้แต่สละได้คนที่กดแตรก็ดีหรือคนที่พยายามสร้างเงื่อนไขแบบนี้ก็ดี การกระทำแบบนี้ถือเป็นการกัดเซาะบ่อนทำลายสถานะของพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหมด ก็เท่ากับกัดเซาะบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองและเท่ากับการกัดเซาะบ่อนทำลายรูปแบบการปกครองที่ใช้อยู่ขณะนี้